เนื้อหาในวันนี้นะครับเป็นเนื้อหาที่จะช่วยให้ทุกคนปลดล็อกกำไรระดับสูงสุดจากการเทรดหุ้นได้ เพราะนี่คือกุญแจ 8 ดอกสำคัญจากคุณ mark minervini แชมป์โลกเรื่องการเทรดหุ้น ไปดูกันว่า 8 ข้อที่เขาแนะนำมือใหม่ไว้เนี่ยมีอะไรบ้างคำแนะนำ8 ข้อนะครับจะมีอยู่ทั้งหมดเนี่ย2 part ด้วยกันนะครับ part ละ 4 ข้อ part ที่1นะครับเพื่อผลตอบแทนก้อนโต แล้วก็ part ที่2เนี่ยเพื่อจำกัดการขาดทุนนะครับข้อที่1นะครับจังหวะการเทรดหรือว่า timing ทุกจังหวะไม่มีการฟลุกแต่เขาเตรียมพร้อมเพื่อรอโอกาสเทรดเดอร์ทั้งโลกเป็นแบบนั้นนะครับทุกคนก็คือแบบว่าเทรดเดอร์ระดับโปรเป็นแบบนี้หมดเลย คือการที่เราเฝ้าตลาดเฝ้าหุ้นเราเนี่ยไม่ว่าเราจะเทรดหรือไม่เทรดหน้าที่ของเราคือวางแผนทำการบ้านแบบเป๊ะๆเพราะเมื่อหุ้นเข้า trade setup เราต้องกดเลย เพราะถ้าเรากดช้ามันจะมีผลต่อกำไรของเราในระยะยาวอ่ะมันมีผลต่อกำไรเพราะว่าแบบจังหวะช้าเนี่ยกำไรของเราจะหายไปเยอะนั่นเองครับผมข้อที่2นะครับอย่ากระจายพอร์ตมากเกินไปการโฟกัสหุ้นเนี่ยโฟกัส 4-5 ตัวพอนะครับการเฝ้าหุ้นเยอะๆจะทำให้การรับรู้ของเราเนี่ยผิดเพี้ยนไปนะครับโฟกัสตอนที่ตลาดดีและหลีกเลี่ยงตอนที่ตลาดไม่ดีคุณ mark minervini เนี่ยเขาบอกว่าที่ผมกำไรเยอะเป็นเพราะผมทำในสิ่งที่กองทุนไม่ให้ผมทำทำไมเขาถึงพูดแบบนี้ใช่ไหมครับเวลาทุกคนไปฟังผู้แนะนำการลงทุนนักวิเคราะห์กองทุนอะไรแบบนี้เขาจะบอกว่าให้กระจายความเสี่ยงไปหลายๆ sector เพื่อความยั่งยืนของพอร์ตในระยะยาวคุณมาร์คบอกว่าเขาก็ไม่เถียงนะครับว่ามันสร้างผลตอบแทนได้ดีในระยะยาวแต่มันดีระดับแค่กลางๆถ้าคุณอยากปลดล็อกระดับสูงสุดคุณต้องโฟกัสหุ้นแค่ไม่กี่ตัวแล้วก็เรื่องการรับรู้ที่ผิดเพี้ยนไปใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าเราเฝ้าหุ้นแบบ 20-30 ตัวบางครั้งเนี่ยเราไปโฟกัสตัวอื่นที่มันกำลังขยับมันจะทำให้แบบตัวที่แข็งๆอ่ะบางทีอ่ะมันพุ่งไปแล้วเราไม่ได้ดูมันนี่คือการ lost focus นะครับดังนั้นเนี่ยคุณ mark minervini บอกว่าเอา 4-5 ตัวหนอๆพอนะครับข้อที่3นะครับการปรับพอร์ตบ่อยไม่ใช่เรื่องเลวร้ายนะครับการปรับพอร์ตนะครับแล้วขายแล้วเปลี่ยนตัวไปเรื่อยๆเนี่ยทำให้อัตราผลตอบแทนทบต้นนะครับทำงานได้อย่างรวดเร็วขึ้นเพราะคุณกำลังพยายามทำกำไรให้ได้มากที่สุดในเวลาที่สั้นที่สุดนะครับนี่คือสิ่งที่คุณ mark minervini พูดถึงการที่จะซื้อขายขายใช่ไหมครับบางคนอาจจะมองว่ามันไม่โตหรือเปล่าผมก็เห็นเทรดเดอร์หลายๆท่านนะครับที่เป็น day trade ในประเทศไทยนี่แหละครับผมคือเขาไม่ได้กำไรเยอะขนาดนั้นนะทุกคนเขาได้กันแบบ 10% 20% บ้างแต่ว่าพอเอากำไรมาทบต้นแล้วเทรดไปเรื่อยๆพอร์ตมันจะโตได้เยอะขึ้นและไวมากๆนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าตัวไหนไม่ดีให้ทุกคนขายทิ้งไปเลยแล้วก็ไปโฟกัสตัวที่มันขึ้นจะดีกว่านะครับแล้วก็ข้อที่4นะครับรักษา risk reward ratio เอาไว้ครับผมการปรับสมดุล RR หรือว่า risk reward อย่างต่อเนื่องเนี่ยเราจะลบล้างหรือว่าบรรเทาความเสี่ยงจากการโฟกัสหุ้นไม่กี่ตัวในพอร์ตได้นะครับคือเวลาขาดทุนเนี่ยต้องขาดทุนให้เร็วก็คือแบบตัดขาดทุนให้เร็วและปล่อยให้ผู้ชนะวิ่งไปนะครับ risk reward หรือว่า RR ขั้นต่ำเนี่ยควร1:2 ขึ้นไปนะครับนี่คือสิ่งที่ต้อง รักษาไว้ดีๆ โดยเฉพาะข้อที่ 4 นะครับ risk reward นี่คือแบบสำคัญมากๆนะครับในการที่จะทำให้กำไรเยอะขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยเวลาผิดทางอ่ะถ้ามันเข้าแผนแบบตามแผนไปแล้วตัดขาดทุนไปเลยไม่ต้องยื้อนะทุกคนแต่ว่าเวลาที่ได้กำไรอ่ะอาจจะแบบว่ายื้อๆไว้นิดนึงให้มันแบบวิ่งๆนิดนึงนะครับแล้วก็ 4 ข้อเพื่อจำกัดการขาดทุนนะครับอันนี้เป็น part ที่2เนาะข้อที่1นะครับขายตอนที่ราคายังแข็งแกร่งอยู่นะครับ sell into strength เพราะเวลาที่คุณขายเนี่ยพอร์ตของคุณจะอยู่ในจุดที่สูงที่สุด ถ้าคุณต้องการรักษา equity curve ของคุณให้เป็นขั้นบันไดก็คือแบบให้พุ่งแบบปี๊ดปี๊ดปี๊ดไปเรื่อยๆคุณต้องเรียนรู้การทำแบบนี้นะครับ ก็คือขายหุ้นแล้วเปลี่ยนตัวไปเรื่อยๆ ในขณะที่มันยังแข็งแรงอยู่ มันเป็นแบบไหนเดี๋ยวผมวาดหน้าจอให้ดูทุกคน หุ้นที่ขึ้นเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมดเนี่ยสองแบบด้วยกันทุกคน แบบที่ 1 คือแบบนี้ครับผม เบรกมาใช่ไหมเบรกแล้วพุ่งไปเลยแบบนี้ กับแบบที่ 2 ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นแบบที่ 2 ก็คือแบบนี้ครับผม มันจะขึ้นไปใช่ไหมมันจะย่อขึ้น ย่อแล้วก็แบบขึ้น แล้วมันจะมีจังหวะหนึ่งก่อนที่มันจะกลับตัวแล้วลงไปเลยอ่ะ มันจะมีจังหวะแบบนี้ครับผม พุ่งแบบมันจะพุ่งแบบนี้ ถ้าเกิดว่าทุกคนดูดีๆอ่ะ RSI เนี่ยมันจะดีดขึ้นแบบนี้ครับผม RSI จะดีดขึ้นตามแบบนี้เลย ให้ไปขายจังหวะนั้นแหละ จังหวะที่มันดีดแรงๆอ่ะ ถ้าเกิดว่ามันดีดแรงตั้งแต่ต้นเนี่ย ก็คือจังหวะที่มันดีดแรงๆแบบอาจจะแบบ Fibo 161.8 หรือว่า 261.8 เนี่ยปล่อยไปเลย กับอีกแบบนึงก็คือแบบว่ามันขึ้นไปเรื่อยๆไปเรื่อยใช่ไหมแล้วมันจะมีจังหวะพุ่งอยู่ จังหวะพุ่งนั่นแหละนะครับขายเลยนะครับ เพราะว่าจังหวะนั้นเนี่ยมันจะมีคนต้องการซื้อเยอะๆแบบคนไล่ราคาอะไรแบบนี้เขาบอกให้ขายตรงนั้นนะครับเพื่อที่จะให้พอร์ตของเราเนี่ยเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ข้อที่2นะครับเริ่มเทรดจากขนาดเล็กไปขนาดใหญ่นะครับเมื่อคุณคิดถูกกราฟไปในทิศทางที่คาดการณ์นะครับสามารถเพิ่ม position ให้ใหญ่ขึ้นได้ในแต่ละการเทรดนะครับซ้อนไม้แบบพีระมิดนะครับกำไรสะสมจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทำให้ชดเชยความเสี่ยงไปแล้วจากการมีกำไรสะสมนั้นนะครับถ้าตลาดไม่ดีนะครับเริ่มไม่เข้าท่าเราก็แค่ถอนคันเร่งนะครับข้อที่ 2 อธิบายขยายความนิดนึงนะครับว่าการพีระมิดคืออะไร มันจะมีหุ้นตัวที่ทุกคนซื้อแล้วได้กำไรใช่ไหมครับสมมติว่าทุกคนซื้อแบบนี้ทุกคนซื้อมาเลยใช่ไหมแล้วมันได้กำไรมาแล้วใช่ไหมทุกคนเนี่ยขายไม้แรกไปแล้วหรือว่าขายแค่บางส่วนไปแล้วเวลามันย้อนกลับมาใช่ไหมแล้วมันไม่หลุดแนวแล้วมันกลับตัวแบบนี้การพีระมิดคือการซ้อนไม้ไปอีกหนึ่งทีหมายความว่าแบบถ้ามันไปถูกทางแบบที่เราคิดเนี่ยมันคล้ายๆการถัวขึ้นไหมก็คล้ายๆการถัวขึ้นนะครับแต่ว่าการที่เข้าแบบพีระมิดเนี่ยเราต้องมีจังหวะตาม trade setup สมมติว่าเราซื้อถือมาใช่ไหมซื้อเบรกไปแล้ว1ดอกแบบนี้ย่อกลับมาและไม่หลุดแนวแล้วกลับตัวได้แบบนี้เราจะเข้าซื้ออีกหนึ่งทีสมมติว่าแบบไปอีกแบบนี้ใช่ไหมยักยักไปอีกแล้วเราจะ buy อีกหนึ่งทีแบบนี้มันจะซ้อนแบบนี้สมมติว่าเราได้ risk reward แบบ1ต่อ2ใช่ไหมรอบแรกอ่ะ1ต่อ2 1ต่อ 2R แบบนี้รอบที่2ได้ 2R ก็คือแบบว่า1ต่อ2อีกแล้วรอบที่3ได้1ต่อ2อีกแล้วแบบนี้คือไอตัวแบบนี้ถ้าเกิดว่ามันถูกแค่แบบ 4-5 ตัวแล้ว risk reward มันได้แบบนี้พอร์ตทุกคนจะดีดแบบปั้งขึ้นไปเลยนะครับนี่คือความหมายของการพีระมิดการพีระมิดก็คือการซ้อนไม้เมื่อถูกทาง แบบว่าซื้อแล้วมันขึ้นไปแบบ 20% แล้วย้อนกลับลงมาแล้วก็กลับตัวขึ้นไปอีกแบบนี้เราก็จะซ้อนเข้าไปอีกก็คือแบบเพิ่ม position เข้าไปอีกนะครับแล้วก็จังหวะที่เพิ่ม position เนี่ยเอากำไรสะสมของเราเนี่ยมาแบ่งใส่ด้วยมันก็จะกลายเป็นดอกเบี้ยทบต้น แล้วไม้ขนาดไม้ของเรามันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆจากการซ้อนพีระมิดของเราเมื่อถูกทางแต่ถ้าเกิดว่าผิดทางนะปาทิ้งนะทุกคนห้ามไปถัวขาลงนะถัวแต่ขาขึ้นนะแบบว่าหมายถึงว่าถ้าถูกทางอ่ะถัวขึ้นไปแต่ถ้าเกิดว่าผิดทางไม่ต้องถัวลงตัดขาดทุนไปเลยประมาณนี้ครับผมข้อที่3นะครับเทรดตามเทรนหลักเสมอนะครับปล่อยให้ตลาดเป็นตัวกำหนดในสิ่งที่คุณควรทำอันนี้เนี่ยผมเห็นด้วยมากๆและถ้าเกิดว่าให้ผมแนะนำนะครับถ้ากราฟมันยากก็รอมันเฉลยไปเลยว่ามันไปทางไหนถ้ามันเป็น sideway แล้วก็ไม่เอาเราจะเอาแบบว่าเป็นเทรนแบบชัดๆนะครับยิ่งเทรดสวนเทรนโอกาสแพ้ก็ยิ่งมากขึ้นนะครับแล้วก็ข้อที่4นะครับปกป้องจุดคุ้มทุนของคุณเมื่อได้กำไรพอสมควรแล้วปกป้องเงินทุนของคุณให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นี่คือสิ่งที่คุณมาร์คแนะนำหากกราฟวิ่งไประยะหนึ่งแล้วนะครับให้เอาจุด stop loss มาไว้หน้าทุนแต่ไม่ควรกันทุนเร็วจนเกินไปตัวนี้เนี่ยผมจะยกตัวอย่างนิดนึงนะทุกคนการยกตัวอย่างจะเป็นประมาณนี้ครับก็คือการที่สมมติว่าทุกคนซื้อมาใช่ไหมจุด stop loss ของเราเนี่ยประมาณสัก 10% ก็คือลบ 10% เนี่ยอันนี้คือจุด stop loss ของเรานะครับถ้าวิ่ง 10-15% แบบนี้แล้วมันวิ่งขึ้นไป 15% ให้เราเอาจุด stop loss ตรงนี้เอามาไว้หน้าทุนเราแล้วก็ปล่อยให้กราฟที่เหลือเนี่ยมันวิ่งไปประมาณนี้ครับเพราะอะไรเพราะว่าบางทีอ่ะทุกคนได้กำไรไปแล้วแต่มันย้อนกลับมากินทุนของทุกคนอ่ะก็เลยต้องทำแบบนี้นะครับเพื่อปกป้องการขาดทุนทีนี้แล้วถ้าเกิดว่าเรา stop loss 10% วิ่งขึ้นไปแล้ว 10% บวก 10% แล้วเราเอามากันหน้าทุนใช่ไหมผมแล้วก็มันย่อแล้วมันวิ่งไป 20% แบบเนี้ยไป 20% แบบเนี้ยตอนนี้เราบวกอยู่ 20% เราอาจจะเอา stop loss เนี่ยมากันทุนไว้ก็คือแบบ trailing stop ขึ้นมาก็คือใช้คำสั่ง conditional order นะครับก็สั่งไว้ว่าโอเคถ้ามันย้อนกลับลงมา 10% เนี่ยให้ขายออกไปเลยนะอะไรประมาณนี้นะครับก็คือถ้าได้กำไรแบบเรา stop loss 10% ใช่ไหมครับผม risk reward มันคือแบบ 10% เนี่ยคือ1ใช่ไหมบวก 20% เนี่ยคือ2ใช่ไหม risk reward คือ1ต่อ2แบบเนี้ยถ้า risk reward วิ่ง1ต่อ2แล้วอาจจะกันทุนสักแบบว่าล็อกกำไรไว้สัก 5% ก็คือแบบว่าถ้าเกิดว่ามันไหลย้อนกลับมาเนี่ยให้ขายออกไปนี่คือตัวอย่างนะครับก็คือพยายามกันทุนให้เร็วที่สุดแล้วก็พยายามเก็บกำไรให้ได้เรื่อยๆนะครับนี่คือสิ่งที่คุณมาร์คเขากำลังพยายามจะสื่อก็คือถ้าเกิดวันวิ่งไปแล้วให้เอา stop loss มากันทุนคำทิ้งท้ายนะครับสำหรับกุญแจทั้ง8ข้อนี้นะครับคุณมาร์คบอกว่านะครับคุณไม่จำเป็นต้องได้หุ้นเด้งเพื่อที่จะชนะตลาดเพื่อให้ได้ big shot เพียงคุณทำกำไรให้ได้ 15-20% ต่อครั้งก็สามารถทำผลตอบแทนทบต้น 100% ขึ้นไปภายใน1ปีได้นะครับอย่างที่ผมเล่าไปเมื่อกี้ว่าก็มีเทรดเดอร์ในไทยหลายๆท่านที่แบบว่า day trade เก่งๆหน่อยแล้วก็ใช้ดอกเบี้ยทบต้นเนี่ยก็คือเอากำไรมาทบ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 แล้วก็เทรดไปเรื่อยๆมันก็โตเป็น 100% ได้ภายใน6เดือนภายใน1ปีอะไรประมาณนี้สำหรับคนที่เก่งแล้วนะสามารถทำอะไรทบต้นแบบนั้นได้นะครับไม่ใช่แบบว่าทุกคนจะเคยเห็นแบบมือใหม่หลายๆคนที่แบบว่าอยากได้หุ้นเด้ง 100% อยากได้หุ้นเด้ง 1,000% คุณบ้าบอกว่ามันไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นมันทำแบบว่า 15% 20% 15% 20% ไป เรื่อยๆแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับนี่ก็เป็น8ข้อที่ ผมไปเจอมาแล้วก็เอามาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับลองเอาไปประยุกต์ใช้กันดูโดยเฉพาะนะทุกคนการคุม risk reward แล้วก็การหน้าทุนแบบที่ผมบอกนะครับอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้กำไรโตมากๆก็คือการซ้อนพีระมิดที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้นะครับลองย้อนกลับไปฟังดูก็ประมาณนี้นะครับหวังว่าจะเอาไปประยุกต์ใช้ได้กันนะครับไว้เจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ